สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเราจาก Porsche Picks นะครับจะมาแนะนำกันละกันนะครับ แต่วันนี้จะบอกชื่อร้านด้วยนะฮะเพราะคลิปที่แล้วนะครับมีคนบอกว่าว่าทำไมแนะนำอาหารแล้วไม่บอกชื่อร้านจะไปกินได้ยังไง จริง ๆ แล้วอยากจะให้ไปทายกันเอง แต่โอเค ไม่ต้องทายก็ได้ วันนี้เรามากันที่บางแสนครับจะร้านนี้เลยครับ แล้วเราจะมาดูว่ากินอะไรกัน ไปดูกันครับวันนี้ เอาละครับร้านนี้ฮะเจ๊เมี้ยนครับโอ้โหได้สิบคะแนนเต็มจากคุณต่อยด้วยนะพอดีว่าเราผ่านมาทางนี้ฮะก็เลยแนะนำร้านนี้เลยกันร้านนี้เขาได้รางวัลอะไรอีกนะ User Choice ใช่ไหมจากเอ่อ ไลน์ แมน ด้วยอ่าแล้ววงในด้วยนี่ดูนะครับตอนนี้เรามาดูหน้าร้านนิดนึงแล้วกันว่ามันอยู่ริมถนนเลยหลายๆคนคงรู้จักอยู่แล้วแหละใครที่ยังไม่เคยรู้จักก็แวะมานะครับหาง่ายๆมองง่ายๆนะฮะระวังเลยนะครับเพราะว่าขับชิลมากๆเลยตรงนี้อือหือเจ๊เมี้ยนฮะเจ๊เมี้ยนนะครับไป
นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ ใครที่มีโอกาสก็ลองแวะมานะครับ เป็นร้านสบายๆฮะ เล็กๆไม่ใหญ่ครับ มองหาง่ายๆเลยละครับ นี่ครับ มีที่จอดรถข้างหน้ามากมายเลยนะฮะ มาลองกันดูได้ครับ นี่ครับ ผมมาให้ดูก่อนนะครับ เป็นอะไรกันบ้างนะฮะ อันนี้เป็นปูกรรเชียงปูนะฮะ อันนี้ อันนี้จ้อปูนะครับ แหม แต่ละอย่างนี่บอกเลยว่าน่าทานทั้งนั้นครับ ถ้ามีโอกาสก็แวะเข้ามาครับ อ๋อส่วนฮะ นี่ครับ อื้อหือ กรรเชียงปูครับ ดูครับ อืม ดูสดๆมากๆเลยครับ แล้วเราก็มาต่อกันนี่ฮะ กรรเชียงปูครับ วันนี้มา ผมจะถ่ายให้ดูเต็มๆฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน แต่เรามาดูหน้าตาก่อนละครับ แวบนี่ครับ โอ้โห อ๋อส่วน บอกเลยว่าเห็นก็คงแบบธรรมดาธรรมดานะ ไม่ได้แตกต่างจากที่อื่นฮะ แต่ดูฮะ หอยเยอะมากนะครับ ตัว ตัวกำลังพอดีเลยครับ เนี่ย อื้อหือ ความหนืดความนุ่มเนี่ย ถ้าคุณเคยกินเนี่ยแบบนี้คุณชอบแน่นอนครับ แล้วนี่ครับ จ้อปูก้อนหนึ่งใหญ่มากๆครับ ไม่ใช่เล็กๆครับ กินแค่ชิ้นสองชิ้นก็จุกได้นะครับ ดูฮะ แต่ละคนลองตักกันใหญ่ครับตอนนี้นะครับ วันนี้ผมก็พา ที่บ้านนะมารีวิวกันด้วยว่าเป็นยังไงนะ เพื่อจะได้ตอกย้ำว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่า แต่ตอนแรกเนี่ยผมอยากรีวิวอันนี้ แต่ประเด็นนะ อันนี้น่าสนใจกว่าครับ คือเมนูนี้ครับ ปลากระพงนึ่งมะนาว นี่หลายๆคนน่ะคงเคยกินกันอยู่แล้วแหละ ที่นี่จะเป็นไง เดี๋ยวมาดูกัน น้ำลายไหลเลย ตอนนี้ดูอยู่ก็น้ำลายไหลเช่นกันครับ ดูครับ อาจจะคิดว่าเผ็ดนะครับ เผ็ดไหม เดี๋ยวเราลองชิมกันแล้วกัน ผมว่ามันน่ากินมากๆเลยนะครับ นี่ โอ้ครับ นี่คืออะไร อืม เป็นหอยเชลล์อบวุ้นเส้นครับ หอยสดใหญ่เด้งมากๆเลย บอกเลย หนุบหนับอร่อยมากนี่ เดี๋ยวผมจะลองชิม อันนี้ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงฮะ เนี่ยจิ้มน้ำจิ้มอย่างนี้นะ ซีฟู้ดนะ อืม ต้องบอกเลยว่ามัน โอ้โห เต็มที่เอา เอา
อืม แซ่บสุดๆ อืม กินแต่น้ำจิ้มก็ได้น้ำจิ้มอร่อยมาก
ถูกต้องฮะ น้ำจิ้มนี่เด็ดสุดๆเลยครับตอนแรกนึกว่าจะเป็นเนื้อปูนะแต่บอกเลยว่าน้ำจิ้มเขาเด็ดมากครับ
ปูสดมากเลยครับนี่ นะมาดูนี่เลย จุ่มเข้าไป จุ่มเข้าไปเยอะ จุ่มเข้าไปเยอะ อืม อืม อร่อยแซ่บ ต้องมาลองกินเมนูนี้ฮะ กรรเชียงปูนึ่งครับมาใครต้องมานะมาต้องลองดู อีกอัน อย่างนี้เลยนี่ข้นๆอย่างนี้เลย เอาอีกทีอีกที อืม อร่อยโคตร เมนูแรกที่แนะนำครับกรรเชียงปูนึ่ง
แต่ที่ผมบอกว่ามากไปกว่านั้นนะครับก็คือนี่ครับปลากระพงนึ่งมะนาวครับ ตอนแรกทุกคนอาจจะคิดว่ามันเผ็ดนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ขนาดนั้นครับมีความเปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มนิดๆกำลังดีเลยนะนี่ฮะดูครับดูอาจจะพริกเยอะน่าตกใจนะครับแต่อยากให้คุณลองกินดูก่อนนะครับใครที่ชอบพวกนึ่งมะนาวเนี่ยบอกเลยเด็ดจริงๆฮะเดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูกันครับบอกว่าน้ำลายสอเลยครับ
อืม เปรี้ยว หวาน เผ็ด ครบเลยอร่อยมากอันนี้
ใครที่ชอบความแซ่บนะคะ ต้องเมนูนี้เลยนะคะ นี่เป็นปลากระพงนึ่งมะนาวนะคะ แล้วแบบเนื้อปลาเขาดีมากค่ะ นี่สดๆนะคะ แล้วก็แบบ นุ่มมากละลายในปากนะคะ แล้วก็อาเพิ่มความแบบแซ่บๆก็เอาน้ำแบบเนี้ยทานได้เลยอ่ะให้แม่ค่ะ นี่อย่างนี้เลยนะคะ เมื่อกี้ไปกินไปแล้ว ขออีกหนึ่งคำ เฮ้ย ใช้ช้อนกลาง
ต้องมีน้ำด้วยสิ
เดี๋ยวดิ
อ่ะโอ้
พอดีไม่ค่อยทานเผ็ด แต่ว่า
มันก็ไม่ค่อยเผ็ด
แต่ไม่ค่อยเผ็ดนะสำหรับใครที่แบบ อุ้ย อืม แบบเปรี้ยวปริ๊สอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อร่อย แบบปลาก็ละลายในปากเลย อืม
นี่เราก็มาให้คุณแม่นะครับช่วยชิมกันอีกแรงหนึ่งครับเพื่อยืนยันว่ารสชาติเป็นอย่างไรครับดูครับดูคุณแม่ตัก เนื้อปลาแบบ โอ้ต้มจนโอ้โหนึ่งจนแบบ ดูครับน้ำนี่คือแบบถ้าซดไปนี่คือน้ำลายสอมากๆ
ไม่คาวเลย ใช้ได้ปลาสดจริงๆ
กินแล้วเหรอไม่คาวเนี่ย
กินแล้วเนี่ยกินไปตั้งหลายคำแล้วดูดิหมดหายไปแล้วเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยแม่กินไปแล้วเห็นเปล่าเนี่ยไม่คาวเลย ใช้ได้ขนาดกินตรงพุงนะที่ว่าคาวนะยังไม่คาวเลย โอเค อืมเห็นไหม อืม อืม อร่อยอ่าปลากระพงนึ่งมะนาวมันชื่อมะนาวเพราะฉะนั้นมันก็เปรี้ยวนำไงนะแล้วก็กลมกล่อมตามปลายลิ้น อร่อย
แล้วแล้วสองเมนูนั้นก็แนะนำไปนะครับ ใครที่มีโอกาสมาทาน ก็อย่าลืมมาทานนะฮะสองเมนูนี้เด็ดมากการันตีเลยนะปลากระพงนึ่งมะนาวและกรรเชียงปูนะครับ เจอกันคลิปหน้า อันนี้อะไรอ่ะก็อร่อยนะ
การที่เรานะครับได้มาข้างนอกบ้านนะครับมากินของอร่อยกับครอบครัวและคนที่เรารักนะครับบอกเลยว่ามีความสุขมากเลยนะครับดูครับ Porsche Picks นะครับก็พยายามจะเลือกนะครับเมนูที่คุณทานแล้วไม่ผิดหวังครับต่างๆนานาให้ครับ ไม่ได้อยากจะรีวิวทั้งร้านนะฮะแต่รีวิวแค่บางอย่างที่คุณต้องมากินนะฮะกินแล้วคุณจะไม่ผิดหวังครับผมจะผิดหวังให้ก่อนกันอันไหนผมก็จะไม่แนะนำนะครับแต่ที่แนะนำคือไม่ผิดหวังอยู่แล้วล่ะครับ อยากให้ทุกคนนะครับพักผ่อนกันบ้างนะครับฝากกดติดตามกันเยอะๆกด subscribe กดกระดิ่งกดทุกอย่างเลยครับนี่นะฮะผมก็นั่งกินเรื่อยๆแบบไม่หยุดเลยแล้วครับ รสชาติดีเกือบทุกเมนู เอาว่าทุกเมนูเลยว่ะรสชาติดีแต่ที่ถูกใจผมเนี่ยแล้วผมแนะนำเนี่ยก็อย่างที่แนะนำไปนะครับลองมากินดูก่อนนะครับแล้วแนะนำเบื้องต้นครับใครอยากติชมอะไรอยากให้ไปรีวิวร้านไหนยังไงบอกกันมาได้ครับเดี๋ยวจะไปจัดให้เลยนะครับอือหือ โอ้ย ขณะที่พูดน้ำลายกระสอโอ้โห น้ำลายไหล บอกเลยนะครับว่าจริงๆแล้วนะฮะอยากให้ทุกๆคนนะครับมีความสุขการใช้ชีวิตนะฮะการดำเนินชีวิตนะครับอย่าเหน็ดเหนื่อยกันมากเกินไปอย่าเครียดกันมากเกินไปครับเราต้องพยายามกันต่อไปครับมองหน้าครับโอ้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 ดูวุ้นเส้นวุ้นเส้นบอกเลยนะจริงๆแล้วรสชาติแบบกลมกล่อมมากอะกลมกล่อมจริงๆอะผมก็อร่อยอะเออแต่ว่าขอยังไม่แนะนำแล้วกันมาทานได้นะครับที่ไม่แนะนำเพราะว่าอาจจะยังไม่อันดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะอืม อร่อย อืมอืมนะครับ เอาเป็นว่าฝากกดติดตามด้วยทุกคนเดี๋ยวมาพบกันใหม่นะครับในครั้งหน้าครับกับ Porsche Picks ครับก็ยังไงก็กลับกดติดตามกันไว้ด้วยนะฮะแล้วมาดูกันนะครับแล้วยังมีเรื่องอื่นๆอีกนะลองดูนะครับอุ้ยหอยตัวใหญ่สดมากๆอ่ะนะครับแล้วเจอกันนะครับอย่าลืมนะฮะฝากกดติดตามด้วยแล้วเจอกันแล้วเจอกันอย่าลืมนะมาดูกันบ่อยๆครับให้กำลังใจกันด้วยครับอ้อสมัครสมาชิก member ได้นะใครอยากจอยกดได้เลยครับ นะมีหลายเลเวลมากนะครับลองไปกดดูก่อนนะครับ อืมอืมอ๋อมอืม อืม อืมเอ้ยเอ้ยเอาอีกไหมอืมอร่อยนะทุกคนกินแล้วมีความสุขมากๆครับอย่าลืมนะฮะอย่าทำงานหนักครับอย่าเครียดครับ หาอะไรกินครับหาอะไรที่ชอบทำครับสำหรับผมเนี่ยเรื่องกินก็ดีครับ อีกครั้งนึงครับฝากกดติดตามกันด้วยนะฮะกด subscribe ติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมนะโอ้อร่อยใครมาบางแสน มากินที่นี่ได้นะครับร้านนี้เลยฮะอย่าลืมนะครับ หมวบอืม อืม อร่อยจริงอร่อย